เจ็ดแปดนะลูกนะ ฉายาน้ำตกเจ็ดแปด ผู้ลางคนลืมแล้วล่ะ ว่าทำบ่เขียนไว้ งวดสิมานี่ล่ะลืม คือให้เขียนขึ้นไว้ เจ็ดแปดนะลูกนะ ฉายาน้ำตกเจ็ดแปด ผู้ลางคนลืมแล้วล่ะ ว่าทำบ่เขียนไว้ งวดสิมานี่ล่ะลืม คือให้เขียนขึ้นไว้อยู่เด้อ
งวดสิมา
น้ำตกปู่ตา เจ็ดแปด เจ็ดแปด เด้อลูกเด้อ เฮ็ดไว้เด้อ เฮ็ดป้ายให้เด้อ
ครับปู่
เฮ็ดให้ได้บ่ป้ายน่ะ
ได้อยู่ครับปู่
เฮ็ดงามๆ ใหญ่ๆ พร้อม เออ น้ำตกปู่ตา ฉายาเจ็ดแปด ว่าจังซี่เด้อ
ครับปู่
ผู้ใดไป ผู้ใดมาก็สิบ่ได้หลงเด้อ
ครับ
ก็ถือว่า โอ้ย นี่คือน้ำตกเจ็ดแปด ทำพ่อ กูได้คักได้แน่ ผัดถือว่านะ เนาะ เออ ผู้ลางคนบ่ฮู้จัก มือแต่น้ำตกคือบ่มีฉายาบ่ได้เด้อ
ครับปู่
ทุกสิ่งทุกอย่างต้องมีฉายาเนาะ เข้าใจ โอเค เออ มื้อนี้แม่ครูจะไปร่องรอยให้ 970 พวง อีพ่อ 970 ให้มันครบได้ พอบ่ครบได้บ่ ว่ากันบ่ได้หรือ ต้องให้มันครบ 970 นี่ มันจังจะได้นะ เนาะ เออ พินิจพิจารณาเบิ่งมื้อนี้มื้อฉันวันดีวันที่ 16 กค 2566 เป็นมื้อที่ลูกหลานรอคอย เออ อยากร่วมบุญนำ เพิ่งอยากปลดเปลื้องหนี้สินอีพ่อ ผู้ลางคนบ่นอนตั้งแต่มื้อคืนกับมื้อลืม
ครับปู่
เออ นั่งภาวนา อยากให้ตัวเลขตัวเบอร์อีพ่อเข้า เออ ให้ปลดเปลื้องหนี้สินอีพ่อ เออ ผู้ข้ายอมทำตามทุกอย่าง เออ อ้อนวอนขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้ยืม
ครับ
ผู้ลางคนก็อีพ่อเอ้ย ให้ได้เด้อผู้ข้า คือเอาคนละครึ่งกับอีพ่อดอกว่าซั่น ขอให้ผู้ข้าวิกนี้ ครึ่งน่ะคือร่วมทำบุญ ผัดว่าได้ยืม
ครับปู่
เออ พ่อจะเงินหัวกับผู้ใดเว้าจังไดนั่นน่ะ หำก็คืองูเด้หำว่า แล้วว่าก็คืออีพ่อเอ้ย คันออกอีผู้ข้าบ่อายคนดอกว่าซั่น คือใช้กระโปรงเต้นรุ่นหนามือที่ <laughs> เออ แม่นอีหลีเด้อเยี่ยม
ครับปู่
ถามว่าเดี๋ยวพออีกเรื่องอุ่นแต่เช้าหำมันก่อน เอ็กซเรย์ว่า 19 ไม่พลาดแน่ 19 ไม่พลาดแน่นะ ป๋าหำนะ
ครับ
เออ จะได้เต้นแท้แน่นอน พอดูคิวขึ้นอย่างเด้อ
บ่แม่นนุ่งกระโปรงยังแม่นว่าปู่
เดี๋ยวจะเอาขันหำก่อนมา
ขันหำ
เออ
ยังเหรอ
อันนี้ขันหำมันมาลูก
ครับ
ขันฟ้าครับ
มากกว่าหมูเรื่อง
ครับปู่
ขันหำน่ะเออมาแต่เท่าแดงแป๊กมาเลย กับอีนางประภัย
ครับ
ใช้เสือแดงแป๊กมาเลยเรื่อง
ครับ แบบ
ครับ
เออเห็นระบาดหูบาดตาคือจะตาเรื่อง จะมารับโชครับราบรับอีพอนี่เด้อว่าข้าง เออ ถ้าได้ผมจัดแน่ว่าข้างเด้อ เนาะหำเนาะ
ครับ
เอาอย่างนี้เออสัญญาก็พอแล้ว ว่าถ้าได้19ไม่พลาดนะพ่อนะเออสิกาตึงลูกดอกว่าตึงส่วนลูกขังรางว่าข้างอีพ่อคือให้ตื้อเก่าคือ เออพบก็จำได้รู้ได้ว่าข้าง ตกลงไหมวัน
ครับ
ตกลงคือเต้นเนาะ
ครับผม
เต้นลูกขังราง
ครับ
พ่อคือได้เบิ้งมือนี้นะ เยี่ยม
ครับ
เตรียมตัวเรื่อง
ครับปู่
พ่อเบาอีกเลย
ครับยิ้มก็เว้าอีหลีครับ
พ่อบ่มาเชียวเลยเรื่อง
เสี่ยเอกเตรียมแล้วปู
ครับ
เขาแท้นะ
ครับปู่
บอกแค่อีกว่าก็มูใช่แล้วก็เต็มบ่หัวว่า เออน่าเวทนาตัวเองเลยว่าฉันบ่ เออแต่ว่าก็งามเลยใช้เขาเนาะ พ่อเป็นบ้าหมดงูบ่พอว่าฉันคงจะใช่นะลูกนะ เออคือเรื่องอะไรเขาว่ามันเป็นบ้ามันบ่รู้ พ่อก็เรียกให้เป็นบ้ารักไปเรื่องเนาะ
ครับ
เออเขาบอกว่าเป็นบ้าได้ เนาะเออมันมือก็ละแนวมักแบบนั้นน่ะจักบ่
ครับ
จังไงจ๊ะ ถามว่า นายป๋าหำจะมือโชคมือราบไหม มือนี่วันนี้16 16มือว่าค่ะ ได้หลายบ่ ว่าหำเขาบ่ได้หลายอ่ะ
เอาอีกปู
คือนั่งปรับให้เสียได้หลายหมด หำพอได้หน่อย
ครับ
แสดงว่าเขาแบ่งให้หน่อยว่าลูก
ครับ
อ้าวว่าเป็นหยังได้น้ำกันนั่นแหละเด้อ
ครับผม
เออจะได้โชคได้ราบได้โชคได้ไหม ถ้าป๋าหำเป็นข้างล่างพ่อให้ไปเลย90 90เหมือนเดิมโอเคไหม
ครับ
90เหมือนเดิมแล้วเด้อ
ครับ
ได้เอามือโชคมือราบมือโชคมือไม้หึงๆแล้วก็รู้ว่านี่แหละคนใจเรื่อง
ครับปู่
พ่อจัดให้เลย ถามว่าใจโบ๊ะเท่านั้นแหละ ทุ่มนางดูได้ตัวว่าจะคืออะไรเรื่อง
ว่าไงครับ
ผมกระใจครับ
ครับปู่
ถ้าเบิ้งสิได้เบิ้งหมดบ้านละบ้านผู้ชายใช้กระโปรง เออพ่อเขาเจ้าหูจักกระเทยกันนะ บัดนี้แค่พ่อจะว่าอีนั่งการเงา เออใช้ชุดนั่งร่ำ อย่างขึ้นไงแท้พ่อกับบานยังคล้ายๆผู้ชาย เบิ่งไปเบิ่งมาก็คือผู้หญิงอยู่นี่
ปู่ถามเบิ่งไปจ้ะ
หาเบิ่งไปเบิ่งมาน่ะหัวแกแกล้งหมู่บ้านนี่ล่ะ รู้จักว่าเขาว่ามันบ่แม่นผู้หญิงเด้อพ่อว่าค่ะผู้ชายก็บ่แม่นผู้ใดกระเทยว่า
ไปสงสัยตอนใด
ปู่ถามมันปู่ถามมึงไปเกี่ยวเขา
ปู่ ปู่สงสัยตอนใดตอนไปยืนเหี่ยวติ
สงสัยตอนไปยืนเหี่ยวเลย
ไปเกี่ยวเขา
ปกตินั่งเหี่ยว
ลูกนั่งอยู่ในปู่
มื้อนั้นไปเกี่ยวเขา
ก็เป็นบางคน อีบักหัวหงองเลยที่พ่อเบิ่ง เออถึงอีบักหัวหงองเลยให้เบิ่งบัดนี้โลกวิวัฒนาการมาเริ่มบัดนี้โลกก็เลยเปลี่ยนแปลงเป็นหยังพอจังให้ผู้ชายใส่กระโปรง ที่ได้เป็นเหมือนวัด วันที่ 19เริ่ม
ครับปู่
บ่เป็น
ถามว่าเรื่องนี้คนจะแปลงร่างหลายอยู่เด้
วันที่ 19คนสิแปลงร่างติปู่
แปลงร่างจากผู้ชายมาเป็นกระเทยนะเรื่องใช้กระโปรงน่ะจะกระโปรงถึงมือกระโปรงให้ใช้ถึงเนาะบักเชือเอกกับบักเชือยืม
ครับปู่
กับเชือหำ
ครับ
น่ะใช้กระโปรงบ้าจะไม่พอไม่มูลดูแล้วว่าสั่ง คักแน่เรื่องได้คือรับมือก็สิได้ใช้
ครับปู่ ได้ซื้อนั่นบ่ปู่
ได้ใช้ได้ใช้น้ำกันว่าบ่ใช้พ่อไหมแล้วเนาะ
ครับปู่
ไหมเด้อคันผู้ใดบ่รับปากว่าคือใช้น่ะบ่ได้เด้อ เต็มวัดยืม
ครับปู่
แค่ตกประหลาด
พี่สีม่วง
พาเพิ่นสิบ่ตื่นบ่ปู่
เขาก็ถือว่าวัดหนึ่งบ่ปกติเนาะ โอ้ตาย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 พ่อออกแบบแข็งๆว่าซั่น เออ FC ผ่านมาทางช่องยิ้มแล้วรวยนะลูกเนาะอ้าวร้ายผู้ร้ายคนร้ายคือเครื่องเรียงน้ำร่วมวงมาขอให้มือโชคมือรับมือโชคมือมันอายุวันนะสุขภาพไรหึงๆแล้วก็รวยๆนะลูกนะ อ่ะได้ลูกแล้วงวดนี้ได้ลูกแล้วบ่ได้หน่อยก็ได้ร้ายนะนะ เนาะมันจำเป็นแล้วจะแห้งเงินเท่าเป็นได้ อันนี้ FC ผ่านมาทางช่องไอซ์พารวยเนาะลูกเนาะอ้าวร้ายผู้ร้ายคนคือร่วมบุญมากขอให้บุญคือลูกร้านได้ร่วมสร้างเอาเบิกบุญได้แล้วลูกเด้อห่างมือได้เจริญเจริญทำมาค้าขึ้น อ่ะ ตึ๊บ ตึ๊บ ตึ๊บเก้าคือผ่านมาหรือ
ปีละ90
อันนี้ผ่านมาทางช่องแตงหมูผารวย หนูร่วมทำบุญกับปู่ตาปู่ชีปะขาวจ้า นั่งบัวเครือ พื้นหินราด แล้วก็วีระโชคบัณฑิตเนาะเนาะร่วมบุญพร้อมกับ เยาวภาโอ้ยหลายผู้หลายคนเนาะลูกเนาะรวมมาขอให้มือโชคมือราบมือโชคมือไม้หึงๆแล้วก็รวยๆนะลูกนะ เอา ติดตามฟังเบิ่งใส่ตัวอยากหูจักอยากได้แขนบ่ได้หรอก ผู้ได้คือให้แขนปานนั่น บ้านเมืองเขาก็ถือบ่ได้แขนเหมือนบ้านคือเป็นจังซั่น
จ้ะ
แม่นบ่
ค่ะปู่
อันนี้ใช้บุญผ่านมาทางช่องแตงโมพารวยคือเก่าแหละอีพ่อ ว่าอันคือก็คือเด้อเลขมือ
ค่ะปู่
ขอให้มือโชคมือรับมือโชคมือมันหึงๆแล้วก็รวยขอให้ถูกหวยนะลูกนะมันได้รู้เรื่อง หมูในอ้วยหมูในอ้วย
น่าดีค่ะปู่
อันนี้ยุทธการนครสันติภาพวีระเดชนครสันติภาพอีนางตุ๊กตาบาบือกับเด็กชายตุ่มตาม ขอสะสมสร้างบุญหรือพอเบิกบุญหรือพอเรื่องพอขายหอยมือคือข้างขายคือขายรุ่นร่างเลย จะไปขายให้มันยากเอาก็คือรอรุ่นเลย มาจ่ายค่าหมอรำคอยพอเด้อเด้ออีนางตุ๊กตาบาบือจ้า เมื่อกัน ว่าคือพ่อให้คือ ตุ้มตามเอาอย่างนี้พ่อให้ค่าน้ำมันรถมาหาพ่อเลยงวดนี้19 บาทโอเค19 บาทแล้วลูกเด้อนะ ใช่แล้วนะ อันนี้ FC ผ่านมาทางช่องนาคน้อยพารวย โอ้ยนั่งนาคน้อยพารวยกับมือเนาะ ใครรู้ว่าพาคนหน้าบูดเนาะเนาะ นาคน้อยพาคนหน้าบูดว่าเป็นชาเนาะ อันนี้นางก้านเพชรกับตาทองมือร่วมสะสมสร้างบุญ กับนางอ่อนอนงเคมือหรือว่านางชมบางอ่อนกำลังจำถึงภาวนาอยู่พอจำถึงภาวนานางดูพุทโธ พุทโธ เลขผัดร้อยมากว่าฉันนี่นั่งสมบางอ่อนอยู่พอเอ้ย เบ้าไปคนถือว่าเป็นบ้าว่าค่ะ รู้ถึงเรื่องยางมากว่าค่ะ ปกติเขาพาร้อยอันนี้เรื่องยางมากพอว่า เรื่องยางบ่คือเรื่องบ่เสียส่วนเด้อ
อันนั้นวิ่งครับ
เรื่องบ่เสียส่วนแรก
อืม
แต่ว่าเรื่องอื่นนั่นผมบอกว่าเรื่องยาง
อืม
เมื่อว่าเรื่องยางเคยเห็นบ่ ยางมากหรือที่ก็คือน่ะ เบิ่งเรื่องหามคานยางเลย เรื่องยางมากเลย ยางแบบชะโลชะโลดูคืออะไร
ครับปู่
ชะโลมากอีนั่นเขาบอกอ่อนว่ามันผี นางภาวนาพุทโธมันอย่างโน้ ยางมากคือ ว่าฉันโอ้ยคือมาคือหน้ากูเนาะบานว่านางคือ มองดูยืมเพื่อก็คืออะไร
สาธุสาธุปู่
เรื่องยางเหมือน
เรียกยางมันบ่ปู่
ยางมากคาโร่ก็คือ
ก็
ทำไมไอ้นักการเงาภาวะตายเลย คือ
เข้า19
<coughs> บาดนี่ไอ้นักคงบอกว่าคือว่าชื่อหนากูบ่ว่าค่ะคือแกเลยก็คือ ให้นางยางไปยางมาดูคือคาโร่คือเรื่อง คุณเด้ขึ้นมาคือเรื่อง
ครับ
ไปเลย
เป๊ะเลยบ่ปู่
นี่แหละเขาเรียกงานเด้อ งานภาวนาก็คือแบบมันจะได้ของจับบ่ อ้าวขอให้มือโชคมือราบมือโชคมือมันหึงหึงแล้วก็รวยนะลูกเจริญเจริญ นี่แหละคนเฮาต้องไปจำถึงภาวนาเด้อเรื่อง
ครับปู่
ฝึกจิตฝึกใจมันจะเสียงเรียกนางมาหาเข้าใจนะ
ครับ
งวดถึงมานี่แหละเต็มวัด เพราะว่าเจอเรื่องนางหลาย
เตรียมวัดเลยบ่ปู่ ครับ
ผู้ใดก็อยากไปเจอเรื่องนางเรื่องหาเบิ่งแล้วบ่เชื่อถึงมันความพอบ่
เข้าเต็มๆเลยติปู่เด็กยาง
ขอกราบคารวะองค์ปู่ตา อวยพรวันเกิดนะจ้า นางสุมารีบ่ บุตรหินพรหมเอาร่วมถวายร่วมข้างเกิดวันที่16พ่อก็จะให้รางวัลไปเลยนะลูกนะ ขอให้ นางสุมารีบุตรหินกลองขอให้มือโชคมือราบมือโชคมือไม้หึงหึงแล้วก็รวยสุขภาพแข็งแรงขอให้ถูกหวยวันนี้วันที่16ใช่ไหม ฟันธงเลย19นะลูกนะหาของขวัญวันเกิด19เลยนะ แปลรถ แปลเค้ก19 ปอนด์ ไปเอาเลย ผู้ได้เกิดมือนี้เนาะ อ้าวอันนี้ก็เกิดมือนี้อีกแล้วยิ้ม
ครับปู่
มันคือเกิดพร้อมกันหลายเกิดกราบคารวะปู่ตาจ้า อวยพรวันเกิดนางสาวปนัดดาวิชัยเกิดวันที่16วันค่ะ จะขอคาเค้กว่ากันเยี่ยม คาเค้กว่าหันหายไปแล้ว19 ปอนด์ ของอีนางปนัดดาคือกระก่อนเนาะ19คือกันเรื่อง
ปู่ ปู่
ไม่หยังเรื่อง
อวยพรให้คุณวรนุชแม่วรนุชศรีคุณนะปู่ลูกเก่าไล่ซื้อเขาในครับผม
โอ้นางวรนุชบอก
ครับที่มีโชค
วันเกิดเหมือนกันใช่ไหมลูก
ครับปู่
พ่อก็จะเก็บไปเลยนะลูกนะเก็บวันเกิดวันนี้วันที่16ใช่ไหม
ครับปู่
คู่ปู่ทุกคนเด้อผู้ใดเกิดวันที่16ก่อข้อ 2566บอกว่าปู่ตา ให้รางวัลว่าก็คือเด้อแก่เค้กคนละ19 ปอนด์19 ปอนด์นะลูกนะ
สาธุสาธุปู่
อาถูกมันและร่ำรวยคือผู้ทุกคนเด้อลูกเด้อพร้อมกับน้องท้อปนัดดาพื้นไทยพร้อมกับถูกมารีกับนั่งอีหยังอีกก็ลืม
วรนุชครับ
วรนุชเนาะถูกสวยเนาะ
ครับปู่
มือโขกมือหลับมือโขกมือไม้เด้อลูกเด้อ
การย่าง
ห่างมือดีได้ อันนี้ผู้ใดเกิดผู้ใด
การย่าง
การย่ำเกิดบอก
บ่เจ้าค่ะ
บ่เกิดจังไดเกิดจะถึงเรียกนั่นน่ะ
คารวะปู่ โอ้เกิดอยู่เจ้าค่ะ แล้วรับมุกแล้วนั่นปู่
หนูก็เกิดเจ้าค่ะ หนูอยากเกิดเป็นผู้หญิงค่ะ แต่ทำไมถึงทำผิดคะ หนูพยายามเต็มที่แล้วนะปู่ <laughs> ไม่เป็นไร วันที่19ก็ได้รำเหมือนเดิมนะลุงเนาะ
เจ้าค่ะปู่
ถามว่าอื่นนางกันยาวขอกราบคารวะองค์ปู่ตาและปู่คือพระขาว เฮ็ดจังไงพอผู้ขาเอ็กซเรย์เบิ่งจะมันถูกขั้วถือไปเลย เอาได้
สาธุเจ้าค่ะ
อ่ะพ่อจะช่วยให้ได้นะลูกเนาะ
สาธุเจ้าค่ะปู่
ให้ได้แค่19 บาทไหม เนาะ
สาธุ
เอาเข้ามูนะเด้อ
เจ้าค่ะ
ถ้าผู้ขาเอา19ได้แค่แน่นอนแต่ว่า หาให้มันได้ก็แล้วกัน อย่ามาโทษพอเด้อ อย่ามาโทษพอเด้อว่า หาได้อีพอมันบ่มือก็คือว่านะ
แตงโมค่ะ
อันนี้นางแตงโมขอคารวะองค์ปู่ตาและปู่คือพระเขาเลขที่998เลขที่998 ถามว่าอีนางแตงโมทำธุรกิจมานานกี่ปีแล้ว
ค่ะ
อย่าง
ได้19 ปีแล้วว่าค่ะ แต่ติดตามปู่ตามา19 ปีพอดีอีพอ ผู้ขานับผิดบอกว่าค่ะนับบ่ผิดแล้วลูกเด้อ
ลองฟัง
ถามว่าอีนางแตงโม นับถูกต้อง19 19นะลูกนะ ได้เข้ามาไหนอีนางแตงโม19นั่นแหละ นะ ผู้ใดอีกบ่
ยี่สิบ
เยี่ยม
ครับ
ถามว่ายืมติดตามทำงานมากับองค์ปู่คือพระขาวกับปู่ตากี่ปี
ยังว่าบ่มี
พ่อก็จะให้คำตอบเลย19 ปีนะยืมนะ
ครับปู่
จำว่าผิดก็ยืม19แล้วยืมเด้อ
ครับปู่
ยืม
ครับ
บางหันได้รู้ไหมบ่
ครับปู่
แต่บ่ได้เงินมันบ่ยืม
ไปขึ้นเงินบ่ได้ครับปู่
งวดนี้พ่อถือสมนาคุณแล้วลูกเด้อ
ครับปู่
โอ้ยโกงยืมเด้อเฮ็ดจังไดเนาะข้อคือโกงเถอะเนาะยืม บัดนี้เอาโกงตืมมายืมเนาะ
ยังแขนครับปู่
บ่โกงแต่ข้อยืมเอาหูน้ำยืม
ครับปู่
แค่หู ยิ้มเก่งถ้าเบิ่งยิ้มเก่งเด้อ
ครับปู่
พ่อจะให้ยิ้มพิเศษเลยนะ งวดนี้อ่ะในเมื่อยิ้มบ่ได้เต็มที่เนาะบางหันเนาะยิ้มเนาะ
ครับปู่
เอาอย่างนี้ในเมื่อ โอ้คันบ่ให้ก็บ่ได้เนาะยิ้มเนาะ
ครับ
ตั้งใจอีหลีคือพอว่าซั่นก็คือกับข้างน้ำคนดูได้ถึงว่ากระดาษว่าซั่นยิ้มก็คือกันเอาก็คือพ่อคือให้แต่ข้อขอต้นมะขามหนึ่งต้นได้ไหม
ได้ครับปู่
ของยืมล้วนๆนะ
ครับปู่
ของยืมล้วนๆนะ
ครับ
พ่อคือให้คือต้นมะขามให้พ่อถือว่าเอาแก้กันเนาะ
ครับปู่
ขั้นบ่แก้มันบ่ได้มันต้องแก้กันเด้อทุกสิ่งทุกอย่างเนาะ
ครับ ครับปู่
เขาเอิ้นทุกขราเมื่อแต่คือเนาะ
ครับ
บาดนี้ต้องมือต้นมะขามมาเรียกเปลี่ยนกับพ่อหูจักบ่ลงท้ายเท่าไหร่ห้ามผิดพลาดเด็ดขาดเด้อยืมเด้อ
ครับปู่
ใช่ให้มันครบแต่ว่าพ่อให้ใช้เพื่อนหรือพ่อให้ใช้ถือกูนะ
ครับปู่
ใช่ครับ770ยืม
770
ได้ว่ายืม 770นะยืม
ได้ ได้ครับปู่
คันยืมเฮ็ดได้พ่อจะถือให้ได้
ครับ
770คือเขตให้ยืมปะคมนาคม
700 770
ยืมโอ้เก็บหนักอีพอว่ากันงบกันหน่อยว่าสั่งอ่ะให้มันได้ไปยืมเอาอยากได้ตามใจเจ้าของเด้อเด้ออ่ะ770ไปถูกปะ
สาธุสาธุครับปู่
ปกติว่าถือว่าให้นั่นละแต่เอาคันบ่ให้ก็คือนายเหี่ยวเท่าสิเต็มบ่ออกกันหรอกเนาะมันจะเป็นแค่งานอันนี้ของนางกุลวราวงศ์จำปาร่วมบุญกับองค์ปู่ตามา519ถามว่าใช้คายถูกหรือไม่ไม่เป็นยังคือบ่ถูกหรือพอบ่ใช่70มันก็บ่ถูกแล้ว
<chuckles>
เนาะ
จ้าปู่
ต้องใช้เพิ่ม 70 ลูก
7 0 0
ใช้เพิ่ม70คือถ้าอยากให้มันถูกนะอีกนักกุลวราคือกลับมาอีกรู้ว่าใครมันคือเก่ามากบ่มากบ่ได้ใครอีก70บอกอีนักกุลวราเด้อ
จ้าปู่
เอามาใช้แค้นให้เขาแค้นจากตัวบ่ใช้บ่ครบนี่
อืมเอาใส่ถุงบ่ปู่
70นั่น ใช้70
จ้า
มือค้อนว่าอีนั่นว่าค้อนให้เขาพอเฉียว70แรกมาให้มันครบ70
970
เอาใช้อีกเนี่ยเอาใช้อีกให้มันครบ70
970
นี่เดี๋ยวมันได้50เอาใช้อีกให้มันครบ70มันค่อยจะได้บ่ให้ก็ติดใจขาดนะ
515
ขอให้นางกินยาพามือโขมือกราบมือโขมือไม้อายุวันนะสุขะพระหึงหึงแล้วก็รวยเจริญเจริญนะลูกนะนะได้ลูกแล้วที่นั่งกินยาพาจำไว้เด้อ พ่อให้จื้อบอกเคยเกิดแบบขึ้นมาพอลูก
<laughs> ครับปู่
ต้นแล้ว จังซั่นเนาะ มือขึ้นมาแล้วก็มือขึ้นไปเนาะ
จ้ะปู่
อ้าว อันนี้ บักเขือเอกเนาะ พร้อมกับอีนางวิไลวรรณ กองก่อย ร่วมบุญขอเบิกบุญ ถามว่าจะได้ไม่ได้ คันพอว่าเขาก็ตาย ตายมากหมาเลย <laughs> เออ นั่นละ เอาค่าแต่งตัวแล้วบักเขือเอก
ครับปู่
ค่าแค่ตุ้มหูหั่นเนาะ เออ เอาถามว่าจะมีโชคมีลาภมือนะลูกนะ เอาคือได้โชคได้ลาภคือรับใจเย็น คันว่าปู่นะพ่อ เออ ถามว่ามื้อนี้จะมีลูกหลานได้โชคได้ลาภหลายเด้อลูกเด้อ จะได้โชคได้ลาภได้โชคได้หมานด้วยบุญบารมีองค์ปู่ตาและปู่ชีปะขาว พร้อมกับองค์แม่ครูที่ได้พาลูกหลานร่วมสร้าง เออ วัดวาอารามหลายสิ่งหลายอย่าง จะได้สร้างต่อไปนะลูกนะ อ่ะ อวยพรจักหน่อยนะลูกเนาะ
จ้ะ
อ้าว ด้วยบุญบารมีแห่งองค์แม่ครู ได้ร่วมเฮ็ดร่วมสร้าง ได้พาลูกหลานกินทานบ้านเมืองให้อยู่ชุ่มกินเย็น พ่อก็จะประทานโชคลาภให้ลูกให้หลานเลย ด้วยเงิน 70 บาทก็สร้างได้
สา
70 บาทก็สร้างได้นะลูก อาเจริญเจริญนะลูก เอ้ย ลืมกินน้ำมะพร้าว ไปแล้วคน เอ้ย นั่งนั่งก็ตกใจ เอาอยากอวยพรเนาะ อวยพรรัฐเนาะ
ปู่
อะไร มีปัญหาอะไรอยู่
ความฝันเสี่ยจวนเข้าบ่ปู่มัน
ก็ฝันเสี่ยจวนบ่
บ่เข้ามันบ่ปู่
บ่แม่นท่อพ่อ
ครับ บ่แม่นท่อปู่
ถามว่าบักเสี่ยจวนบ่แม่นท่อปู่ตาเด้อ เนาะ
ครับปู่
งวดนี้ปู่ตาฟันธง 70
สาธุ สาธุปู่
70 70
70
พอ 70 มัน 70 คือ 70 พอ 70 พอ 70 คือ 70 พอ 70 เจริญ เจริญ
สาธุ สาธุ สาธุ